นี่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีลิเบียเนี่ยโดนลักพาตัวนะครับนายอาลีไซดานนะ นี่ขนาด นายกรัฐมนตรีลิเบีย นะโดนลักพาตัวครับแต่หลังจากนั้นไม่นานก็ปล่อยมา เหมือนกับมีข่าวที่จะมีการลักพาตัวเจ๊ปูเรานี่แหละนะครับมีข่าวเฉยๆแต่ข่าวมันก็คือข่าว นะก็แล้วแต่นะครับมาอีกเรื่องหนึ่งครับท่านคิดยังไงครับเรื่องแบบนี้ คนเราเนี่ยเวลามันจะคลอดมันมีมันมีเรื่องกี่เรื่องที่ห้ามกันไม่ได้เอ๊ะวันนี้ดีว่ามีแต่คนฟังเว้ย ดีมีแต่คนฟัง เวลาถามอะไรไม่ตอบไม่ไม่คอมเมนต์ละขี้เกียจไม่งอนหรอกเฉยๆ คือคือเข้าใจอะนะครับว่าท่านไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้โดนจับถือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติดี สมมุติว่า คนเราเนี่ยห้ามอะไรไม่ได้ หนึ่งห้ามขี้ห้ามไม่ได้ ห้ามเยี่ยวที่ห้ามไม่ได้ นะ จะคลอดลูกนี่ห้ามไม่ได้ แล้วมีอยู่เรื่องนี้ที่ที่คนเป็นเลยคือห้ามใจตัวเองไม่ได้ เป็นทุกคน ห้ามใจตัวเองไม่ได้บางคนเสียศูนย์ตอนแก่เดี๋ยวจะมีเรื่องเสียศูนย์ตอนแก่ให้ฟังด้วย งง <laughs> หญิงแม๊กซิโกคลอดลูกในสนามหญ้า ข้างคลินิกหลังจากที่เธอเจ็บท้องจะคลอดลูกแต่ ทางคลินิกปฏิเสธการทำคลอดให้เธอ เธอก็เลยไปนั่งคลอดลูกอยู่ข้างคลินิกมีภาพด้วย มีภาพด้วยอยู่ในกุศยาม นะขึ้นภาพมาด้วย หญิงแม๊กซิโกนะนี่ครับมีท่านั่งเลยฮะนั่งคลอดลูกอยู่ในสนามหญ้าแล้วเธอก็ร้องไห้ นี่นี่ถ้าเป็นภาพในสังคมอย่างนี้นะครับคลินิกเนี่ยมึงต้องปิดคลินิกหนีเลย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมต้องออกมากลุ่มผู้หญิงต้องออกมาแม่กลุ่มคุณแม่ทั้งหลายต้องออกมาช่วยเหลือเธอถ้าเป็นคนไทย นะถ้าเป็นคนไทย ยกเว้นสสเมืองไทยสสหญิง ยกเว้น อ้าวไม่ยุ่งอะไรเขาเดี๋ยวมันก็ไปลากเก้าอี้ นะ นี่คือภาพของผู้หญิงคนนี้ครับเธอจะคลอดลูกเธอก็เข้าไปขอความช่วยเหลือจากหมอในคลินิกปรากฏก็ว่าคลินิกไม่ยอมทำคลอดให้เธอเธอก็เลยมานั่งคลอดอยู่ข้างคลินิกเลยครับ ไหวไหมเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเป็นเมืองไทยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้คลินิกนี้หมอหรือเจ้าที่ตรงนี้เนี่ยนะมึงโดนสาปแช่งเละเลยถ้าเป็นแพทย์นี่โดนเลยครับแพทยสภาต้องจัดการเรื่องจรรยาบรรณต้อง ตามกฎหมายมาเลยเนี่ยเรียกว่าถ้าไม่ช่วยกันเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ไม่ช่วยกันเนี่ยนะ มึงต้องเลิกเป็นหมอรักษาคน ไปเป็นหมอผี นะ อันนี้เป็นภาพที่ต่างประเทศครับที่แม็กซิโก หญิงพื้นเมืองแม็กซิโก ต้องคลอดลูกอยู่ในสนามหญ้าข้างคลินิกหลังถูกพยาบาลปฏิเสธทำคลอดเพราะอายุครรภ์ของเธอแค่แปดเดือนแต่น้ำคร่ำมันเดินแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้เจ็ดเดือนมันยังคลอดก่อนกำหนดได้เลยแปลว่าเม็กซิโกนี่แม่งมีพยาบาลโง่เยอะโง่กว่าพยาบาลไทย เออพยาบาลไทยฉลาดนะเก่งๆเยอะนะเธอก็เรียกว่าเทพธิดาชุดสีขาวเทพธิดาชุดขาวที่เพลงที่อาจารย์อาจารย์อาจารย์วิไลพนมเขาแต่งเอาไว้นะเทพธิดาพยาบาลนั่นนะ นะ แต่งไม่ดัง ผมจำไม่ได้เพลงร้องยังไง ภาพหญิงรายหนึ่งคลอดลูกด้วยตัวเอง นะลงสนามหญ้าโดยเด็กมีสายสะดือเชื่อมอยู่ติดกับแม่ กลายเป็นภาพที่กำลังดังมากในอินเทอร์เน็ต เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ระบบสาธารณสุขเรื่องการดูแลสตรีมีครรภ์ชาวพื้นเมืองของเม็กซิโก โอ้โหเฮ้ย นี่ถ้า แหมมันงานนี้ถ้าแบบว่าเม็กซิโกมีวิทยุอย่างนี้แล้วให้เทพไปนั่งอ่านน้ำมันชิบหายเลย โดยแม่คนนี้เป็นผู้หญิงพื้นเมือง เธอเจ็บท้องร้องโอ้ โอ้ ร้องแบบฝรั่ง แล้วเธอก็บอกว่าช่วยหน่อยช่วยฉันหน่อยทำคลอดให้ฉันหน่อยโอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้เทพก็ทำพุงป่องแล้วโอ้ยช่วยทำคลอดให้เทพหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นทำคลอดให้ตื่นเพื่อเทพหน่อยโอ้ย ปึ๊บคลอดแล้วแอบนั่งคลอดมันในห้องส่งเนี่ยละกู เมื่อกี้คลอดไปสามรอบแล้วออกมาออกมาครั้งแรกก็ดูหัวแข็งหน่อยเป็นผู้ชาย รอบที่สองนี่เป็นผู้หญิงรอบที่สามที่ออกกระเทยจ๋าเลย <laughs> ไอ้คลอดไอ้เทพมึงคลอดทางไหนวะตูดดิ <laughs> เมื่อกี้คลอดมาสามรอบที่เข้ารายการช้าไม่ต้องคิดเยอะขี้แตก <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปกินขี้ตัวเองอยู่ เขาบอกว่าเธอเจ็บท้อง หญิงรายนี้อายุยี่สิบเก้าปีครับชื่อนางอาริมาโรเปส เป็นคุณแม่ลูกสอง นะครับเป็นชาวพื้นเมืองมาซาเทคอาศัยอยู่ในรัฐโออาซากาทางตอนใต้ของเม็กซิโก เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอและสามีเดินทางมายังศูนย์สุขภาพในหมู่บ้าน นะ เพื่อทำเรื่องคลอดบุตรแต่พยาบาลบอกว่าไม่ได้ครรภ์แค่แปดเดือนไม่พร้อมที่จะให้คลอดในตอนนี้ นับวันผิดหรือเปล่า มันจะเก้าก็ได้ลืมนับเปล่าลืมนับเปล่า ด้วยภาษาที่ต่างกันทำให้นางอริมาและสามีพูดเขาเดินนะคือตรงนั้นเดินเท้ามานะครับเดินมาจากบ้านมายังศูนย์เดินมาตั้งแต่เช้ามืด มาตั้งแต่ตีสาม เดินมาถึงศูนย์ศูนย์ที่จะทำคลอดเป็นศูนย์พยาบาลเนี่ยตีสามนะตีสามถึงตีสี่ตีห้าตีตีห้าแล้วตีหก ตีหกแล้วก็ตีเจ็ดตีเจ็ดครึ่งเดินมาสี่ชั่วโมงครึ่งเพื่อที่จะมาคลอดลูก เดินมาครับ เดินมาแปลว่าเม็กซิโกนี่มันล้าสมัยกว่าเมืองไทย เม็กซิโกเม็กซิกันเนี่ยนะแต่แต่ แต่แต่ แต่แต่เมื่อก่อนมีเดินเดินแบบคาวบอยมือปืนเนี่ยปืนคาวบอยเม็กซิโกอะแต่แต่หมวกใหญ่ๆอ่ะนะหมวกใหญ่ๆเม็กซิกันเม็กซิกันเป็นโก้บกันเด็กกันละสเก้เบกันกันเก้เพลงมันอย่างเงี้ยเพลงเม็กซิโกเคยฟังป่ะแล้วมันก็จบการสเกกระดาษกระเด้นะเด็ก เนี่ยคล้ายๆมันจะกลายไปนู่นแล้วแอฟริกาแหละ เพราะมันเป็นเขตติดต่อกับอเมริกาเม็กซิโกเนี่ยนะแต่ว่าความเจริญคนละสาว เม็กซิกันเม็กซิโกเป็นเมืองอะไรฮะยาเสพติดเจ้าพ่ออ่าเจ้าพ่อพวกจำชื่อไม่ได้ละนะ เขาบอกว่าเดินมาสี่ชั่วโมงครึ่งเพื่อมาทำคลอด นะเพราะว่ามันแปดเดือนกว่า จนกระทั่งมีอาการน้ำเดินผัวก็ค่อยประคองเมียมาโอ้ยที่รักผัวก็ประคองโอ้ยที่รักจ๋าค่อยๆมานะ ค่อยๆมาแน่เดินบรรยากาศดีเดินค่อยๆโอ้ยปรากฏว่าเข้าไปที่ศูนย์นะเข้ามาครั้งแรก พยาบาลบอกกลับไปไม่ถึงก่อนเกลับไปไม่ไกลไม่ไปถึงไม่ถึงไม่แพ้แพ้แพ้ไอ้อันนี้ภาษา พยาบาลเม็กซิโกแล้วหน้าจะตึงมากเลยเฮ้ยมาขับเหมือนกับไอ้คนอ่านข่าวเกาหลีเหนือเคยดูข่าวเคยดูหน้าคนอ่านข่าวเกาหลีเหนือว่าเฮ้ยกรรมการสอนนี่ครับเฮียเฮียนั่นมันคนสามารถเยี่ยเยี่ยคนลงกันนะเยี่ยมากเลยนะ นี่เคยฟังว่าเวลาผู้ประกาศเกาหลีเหนืออ่านข่าว นะว่ามันอ่านให้ไอ้ไอ้คิมไอ้คิมคิมจองเอินเนี่ยอ่านฟังเฮ้ยกรรมการเฮ้ยคิมจองอึนนี่ขังก็ขับกันเสนอเนี่ยอันนี้เกาหลีเหนือพอเกาหลีใต้ฮันสมัยการอยู่กันนี่อย่าอยู่ได้ยังวะอันนี้เห็นไหมสองเวอร์ชันเนี่ยอันนี้ท่านดูง่ายๆเวลาเวลาฟังดูเมื่อก่อนเมื่อก่อนเดินเราดูข่าวรัสเซียจีนจีนก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้อันดีขึ้นเยอะแล้วเมื่อก่อนจีนก็กับเกาหลีเหนืออ่านข่าวคล้ายๆกันเฮ้ย โอ้ยอย่างอย่างอย่างสั่งมาแค่อย่างเชี่ยวคู่หลังเขี้ยวอยู่เย่เฮ้าเฮ้าเฮ้าเวลาข่าวดูมันก็ดุแทนผู้นำเหมือนหน้าผู้นำมันเฮ้ยเฮ้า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  นี่อันนี้ผู้อ่านข่าวคุณต้องไปดูผู้ประกาศของต่างประเทศแล้วจะรู้แต่ ตอนหลังมันเป็นแฟชั่นนะเป็นแฟชั่นไปนะครับทีนี้ เธอเข้าไปครั้งแรก พยาบาลบอกไอ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยว ไม่ไปไปไม่ให้คลอด รอบสองเข้าไปอีกผัวเข้ามาที่มาเลยเฮ้ยช่วยเบิร์เสือแม่คือขาผู้คนเยอะเฮ้าจะเข้าจะไม่ให้คลอดอีกเลยบอกมึงนั่งคลอดแล้วเมียบอกโอ้ไม่ไหวแล้วผัวผัวผัวไม่ไหวนั่งปุ๊บพรวดเลยครับ เธอนั่งลงเบ่งเลย พอเข้าไปในคลินิกสองครั้งพยาบาลไม่ยอมช่วยเธอ เธอตัดสินใจนั่งเบ่งและคลอดทารกน้อยลงสู่สนามหญ้าข้างๆตรงศูนย์พยาบาลในสภาพที่สายสะดือยังเชื่อมอยู่กับตัวเธอ ในขณะที่ผัววิ่งไปตามนางพยาบาล ผัวเห็นเมียคลอดลูกลูกรอรอลูกแล้ว ลูกร้องก็เลยย่ามันแทงอยู่ย่ามันออกมาผัวก็วิ่งไปตามเลยวิ่งไปตามพยาบาลเฮ้ยมันหัวคนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราฉุดกระชากลากมา ทีนี้มันภาพมันออกมาแล้วครับเด็กมันนั่งเด็กมันออกมาคาแม่ก็นั่งเด็กมันคาอยู่เงี้ยเดี๋ยวถอยรูปทางรูปหน่อยเว้ยห่างๆเลยเฮ้ยอย่างนี้เว้ยอย่างนี้เว้ยว่าไปไงไปไม่ได้แล้วทีเว้ย คือเห็นภาพท่านดูภาพก็เห็นเมื่อกี้ นะก็เลยกลายเป็นเรื่องอื้อฉาว นะล่าสุด ตัวแทนรัฐบาลออกมาแล้วครับโออาซาก้าซึ่งเป็นรัฐที่มีชนพื้นเมืองอาศัยมากที่สุดในเม็กซิโกบอกว่า ได้ให้ ผู้อำนวยการศูนย์ตรงนี้ get out get out ไล่ออกเลยครับ ส่วนคำชี้แจงจากนางพยาบาลที่ปฏิเสธการทำคลอดให้กับนางอิลิมานะ โดนจับไม่มียางบังโคลน ไม่รู้จะเอาอะไรพระพุทธบาท รถใหญ่แน่เลยเนี่ยใช่ไหม รถใหญ่แน่เลยเนี่ยไอ้ไอ้บังโคลนมาเป็นเมตรเลย นะจำได้ไหมรถรถรถสิบล้อโอ้แถวนั้นรถบรรทุกหินไงพระพุทธบาทสระบุรีนี่โอ้ขอบคุณมาก นะพุทธบาทโอ้เพิ่งได้ความคิดขอบคุณมากเลยพี่นึกว่าขายไม่ออกแล้วไอ้เทพ แปลว่าภาคอื่นไม่มีโดนจับเลยใช่ไหม ไม่มีโดนใช่ไหม แล้ววันหลังโดนอย่ามาถามนะเว้ย เออ งอนนะเว้ย <laughs> เดี๋ยวนี้ว่าอยากหัวเราะดังแล้วเขาบอกบ้า นะ ปรากฏว่าไอ้ผู้อำนวยการศูนย์ทำคลอดเนี่ย โดนไล่ออก ส่วนพยาบาลที่ปฏิเสธทำการคลอดเธอบอกว่า เธอไม่เข้าใจภาษาของนางอาลิมาซึ่งไม่สามารถพูดภาษาสเปนซึ่งเป็นภาษากลางได้ ภาษามนุษย์ไงภาษาใจภาษาให้ความเจ็บปวด ถ้าอีนางพยาบาลคนนี้ดูไม่ออกมึงมาเมืองไทยนี่เดี๋ยวกูจะสอนให้ ภาษาความเจ็บปวด ภาษามนุษย์มันถ่ายทอดได้ไม่ต้องพูด อ๋อ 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 ไอเทพท้องอยู่ตอนนี้ ไอห้องส่งเนี่ยมันทำผมท้องมันไม่ยอมรับผิดชอบ อ๋อ แต่แรกตะเปาก็อ้วนท้องแบบนี้แต่ไอเปามันคลอดแล้ว เหลือแต่ไอเทพยังไม่ได้คลอด ผู้บริหารผมก็เคยท้องอย่างเงี้ยนะ ผู้บริหารประธานบริหารผมเมื่อก่อนก็อย่างเงี้ยตอนนี้ผอมแล้วนะเหลือแต่ไอเทพยังไม่ได้คลอด ภาษาทอดภาษาอย่างเงี้ยถ้าพยาบาลมันดูไม่ออก แม่งเป็นอะไรดีวะ เหมือนกับพยาบาลโรงพยาบาลในโรงพยาบาลในประเทศไทยเลย ผมผมผมถ้าผมจะพูดมาเนี่ยนะสะดุ้งเลยนะไม่ใช่จังหวัดผม เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ เป็นโรงพยาบาลที่อยู่สมุทรปราการแต่ไม่อยู่ในเมือง โอ้โห นอนเรียงกันเป็นแถวเลยสาวโรงงาน สาวโรงงาน คนไทยคนจนคนรวยมันจะเข้าโรงพยาบาลเอกชนคนจนจะเข้าที่นี่ โรงพยาบาลขนาดประมาณสักหกสิบเตียงอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ ลูกน้องผมเนี่ยมันคลอดลูก ลูกน้องผมเนี่ยลูกน้องก็คือลูกจ้างอะนะ อ่านางเย็นฤดีตายแล้วอีเย็นนะอีเย็นโอ้เย็นฤดีลูกน้องผมผมเรียกนางยังเย็นปากลำโพง เวลามันด่ากับผัวมันนะไอ้เจ๊กไอ้ ด่าที่ผายเลยนี่ท้อง ลูกมันเจ็ดคนแล้วเนี่ย ตอนนี้มันยังอยู่แถวๆเนี่ยแถวรามสองอยู่ โอ้โห มันด่าผัวตะพึดเลยด่าแบบสุดๆเลย แต่ดกชิบหายลูกเจ็ดคนแล้ว นะเมื่อก่อนอยู่กับทอมไงตอนหลังมาเจอกระทิงปุ๊บเลยไม่อยู่กับกระเทียมละ มาอยู่กับกระทิงไอ้กระทิงนี่ก็แทงจังเลยแม่งท้องหัวปีท้ายปีเลย แล้วมันก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนี้พอเข้าไปก็พยาบาลเลย โอ้ หมอโอ้ยพยาบาลไม่ไหวแล้วพยาบาลบอกอะไร เปิดโอ้ มึงลูกไม่เปิดเลยมันร้องอยู่ได้เดี๋ยวบัดเด็กกำลังจะโผล่มาร้อง ไม่ออกแล้วหนูไม่ออกแล้วทำไมเจอยักษ์อยู่ปากปากอ่าวเจอยักษ์อยู่ปากอ่าวเด็กไม่ออก โรงพยาบาลนี้ มีอักษรบอใบไม้ เป็นตัวหน้า นะแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่มีสองคำ อยู่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ ห้องคลอดโคตรดุเลย ดุจนหดน่ะคนที่ออกมาจากห้องคลอดนี่เหมือนออก เหมือนกับมันมันทรมานกับความเจ็บปวดแล้วเหมือนกับไปออกรบอ่ะต้องมาเจอกับพยาบาลที่ปากจัดมากด่าชิบหายเลยว่าด่าจนหดเด็กไม่กล้าออกอ่ะเด็กออกมานี่หน้ายู่ยี่ไปหมดเพราะอะไร พยาบาลมันด่าข้างหน้าโย่เลยเออไม่เอาไม่ไม่ออกออกมาข้างหน้าปากทางก็มีผีอยู่วะบ้า เด็กมันร้องอย่างนี้ อันนี้ผม คือไม่ใช่ว่าคนคนเดียวพูด <laughs> อยู่ลูกน้องผมเนี่ยมันคลอดอยู่เนี่ยสามสี่คนโดนทุกแผลเลยบอกมาอีกแล้วเนี่ยอะไรวะมาต้นปีมานี่ปลายปีมาอีกแล้วมึงอะไรกันนักกันหนาเนี่ย อีเย็นบอกโอ้ยมันด่าหนูจนหนูเนี่ยหนูนางเย็นแล้วดีปากลำโพงสู้พยาบาลโรงพยาบาลนี้ไม่ได้ ไปอักษรย่อบอใบไม้กับพอพานอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ดูชิบหายแล้วห้องคลอดเนี่ย อ้าว พันนันกับผมได้เลย เอากล้องซ่อนเข้าไปนะแล้ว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 จะมีเสียง วันนั้นถ้ามีคนคลอดสักสิบคนอ่ะ แล้วจะได้ยินเสียงมันด่าชิบหายหมดอ่ะเข้าคลอดมาเดี๋ยวใครก็จะให้กำลังใจนะไม่มีเพราะอะไรเผอิญผมเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยเป็นเป็นคนไข้ของหมอชัยสิทธิ์ หุ้นส่วนของโรงพยาบาลจุฬารัตน์หมอชัยสิทธิ์เนี่ยเป็นเป็นหมอที่ทำคลอดรุ่นแรกๆสมัยโรงพยาบาลจุฬารัตน์ ไปถามดูได้ บ้านผมเนี่ยทุกคนเลยนะหมอชัยสิทธิ์จับแหกหมดอ่ะ รู้ง่ายหอยเมียผมเนี่ยหมอชัยสิทธิ์เห็นหมดอ่ะ ตั้งแต่ลูกคนแรกจนหลานเนี่ย นะ <laughs> ก็ใช้ใช้ใช้บริการที่นี่จุฬารัตน์สาม สมัยลงเก่านะเพราะว่าแกเป็นหุ้นส่วนอยู่นั่นอ่ะผมพูดเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องจริงไปเช็คได้ นะไปเช็คได้ นะทีนี้เราก็ต้องเข้าใจแล้วครับว่าไอ้เรื่องความเป็นคนเรื่องความไม่เป็นคนเนี่ย พยาบาลก็แก้ตัวบอกฟังภาษาไม่รู้เรื่องไอ้ภาษาความเจ็บปวดภาษาของอย่างนี้ขอภาษาขอความช่วยเหลือถ้าฟังไม่รู้เรื่องมึงเป็นพยาบาลไม่ได้ เธอไม่เข้าใจ แล้ววันนั้นมีเจ้าหน้าที่น้อยงานยุ่ง แล้วถามว่างานยุ่งมึงจะวิ่งมาดูเนี่ยเด็กนอนแว่แว่แง่แง่แง่อยู่ที่สนามหญ้าสายสะดือคาหอยอยู่เนี่ยมันจะไม่ได้ไงฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะตั้งหน่วยงานที่ดูแลชนพื้นเมืองอ่ะถ้าต้องให้เข้าใจในภาษา ต้องเข้าใจในภาษาอย่างผมตอนเนี้ยกำลังกำลังเรียนภาษาพม่า เรียนด้วยตัวเองตอนเขาเปิดคอร์สไม่ได้ไปเรียนตอนนี้ต้องกลับมาเรียนแล้ว เพราะว่ากำลังจะนะผมจะแปลงสถานีผมสถานีหนึ่ง จะเอาสินค้าของคนพม่ามาขาย แล้วจะต้องใช้ผู้ดำเนินรายการเป็นคนพม่า ผมก็เลยกำลังจะนั่นเพราะว่าแถวแถวไวต้าฟู้ดนะแถวแถวแสนตอเนี่ยพม่าอยู่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเป็นหมู่บ้านพม่าไปแล้วทุกวันนี้คนไทย นะแค่เป็นตัวประกอบ นะก็เลยกำลังมีโครงการเนี่ยบอกไว้เลยนะแปดแปดสองห้าเนี่ยอีกหน่อยจะมีรายการของคนพม่ามาจัด เพราะจะมีสินค้าแล้วผมเองตอนนี้ก็เลยกำลังเรียนภาษาพม่าอยู่ นะเดี๋ยวจะหาว่าอยู่เฉยๆนะเพราะว่าตอนนี้ก็เลยเพราะว่ามันเป็นสถานีของผมเนี่ยมันมันมันคุมตรงนั้นอยู่พอดี ซึ่งใครก็ตั้งเข้ามาไม่ได้ไง <laughs> เพราะตอนนี้ใบอนุญาตไม่มีแล้ว นะแปดแปดสองห้าเนี่ยอีกหน่อยจะมีรายการเพลงพม่ามีภาษาพม่า เพราะฉะนั้นบอกไปด้วยอ้าวบ้านเหรอพม่าด้วย เราแถวบ้านเยอะเหรอ สองสองแถวโอ้พม่าเยอะเขมรก็เยอะนะแถวบ้าน <laughs> สำโรงใต้อะสำโรงใต้ปู่เจ้าโอ้พอบอกพม่าปุ๊บเนี่ยดูเดินเดินเดินมันจะเหมือนพม่าแล้วหน้ามันเนี่ยพม่าเขมรรวมกันแล้วพอเดินผ่านซอยพม่าจะเตะเอา นะนี่คือเรื่องนึงครับ มันเป็นข่าวเป็นภาพนะครับ ก็โดยเฉพาะนะเรื่องแบบนี้การคลอดลูกบนสนามหญ้า ก่อนหน้านี้มีคุณแม่ชาวพื้นเมืองก็คลอดลูกที่ตรงนี้มาแล้วคุณแม่ชาวพื้นเมืองจำนวนมากไม่ได้รับการบริการจากการคลอดลูกอย่างเหมาะสม ไม่เพียงอุปกรณ์เรื่องภาษาโรงพยาบาลคลินิกอยู่ไกล คนนี้เดินมาสี่ชั่วโมงครึ่งเพื่อมาคลอดลูก เพราะฉะนั้นถ้าบ้านประเทศไทยเขาจะมีหมอตำแย ใช่ไหมที่เราเรียกกันหมอตำแยบางคนก็หมอตำแยแต่ผมเนี่ยเกิดที่โรงพยาบาลพหล ผมเนี่ยออกโรงพยาบาลพหล นะเพราะฉะนั้นขอให้สบายใจได้ว่าเทพก็เป็นลูกเมืองกาญ พ่อสุพรรณแม่ชัยนาท นะ พ่อมาขับสำล้อ นะแม่แม่มาเดินขายเต้าหวย <laughs> เจอกัน ที่หน้า ตลาด นั่นมาแล้ว <laughs> ใครวะ เอ้าว่ากันไปครับเรื่องแบบนี้เรื่องของการคลอดบุตรนะครับรับตัวไปให้กลับบ้านพร้อมกับเก็บตังค์อีกเก้าร้อยบาทโดยบอกว่าแข็งแรง ก็เลยตั้งลูกคนนี้ชื่อว่าซาวาดอร์ ซาวาดอร์ก็แปลว่าอะไรครับเป็นเจ้าชายน้อยอะไรครับ
จากปราจีนบุรีขอสาย
น้ำท่วมป่ะมาเลยปราจีนนี่ต้องให้อยู่แล้ว ปราจีนบุรีนะครับรายงานมาได้เลยครับเพราะว่าในสายทางนี้ทางข่าวเราแข็งแรง สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เอาจัดเลยครับปราจีนบุรี เริ่มมาเลย
ปราจีนบุรีครับผม
ค่ะเป็นไงพี่น้ำแห้งหรือยัง
โอ้จากจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะน้ำในพื้นที่อำเภอกบินบุรีและอำเภอประจันตคามนี่ฮะสูงประมาณสองเมตรแต่ว่า
อ่ะ สองเมตรเนี่ยคือเราเรานับจาก
ครับผมสองเมตรครับผมเพราะว่าเขื่อนมันแตกนะฮะเขื่อนคันดินของแม่น้ำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมันแตก
อ่า แตกเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
แตกเมื่อวานเมื่อวานก่อนนี่ครับ
อ๋ออันนี้ผมได้ข่าวแล้วว่าแตกตรงเนี้ย
ได้ใช่ฮะว่าแตกน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอประจันตคามเนี่ยนะครับตำบลบ้านหอยตำบลเขาน้อยสูงสองเมตรนะฮะ
อ่า อันนี้มันรอบสองแล้วนะ ใช่ไหมรอบสองใช่ไหมเนี่ย
ใช่รอบสามรอบสามที่รอบสาม
รอบสามแล้ว รอบรอบแรกนี่มันเดิมไหนไหนเล่ารอบแรกก่อนมันมายังไง
รอบแรกอะน้ำท่วมไม่ไม่ไม่เอ่อไม่มากนะครับคือน้ำมามาในจังหวัดในแม่น้ำจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยนะเสมอตลิ่ง
อ่า ไอ้รอบแรกนี่เป็นเป็นฝนหรือเปล่า
พอน้ำท่วมที่สองนี่นะฮะอ่า
สาเหตุรอบแรกนี่คือฝน
อ่าก็ประมาณ อ่าเมตรเมตรห้าสิบนะครับ
อันนั้นรอบแรกเมตรห้าสิบเหรอ
ครับผมเมตรเมตรห้าสิบอะ
ไม่ไม่ปัญหาคือมาจากน้ำฝนหรือเปล่า
หน้าน้ำฝนน้ำที่มันมาจากจังหวัดสระแก้วนะครับ
อ๋อน้ำเขมร
อ่าใช่
อ่า
น้ำรอบที่สามนี่น้ำมาจากจากจากจังหวัดสระแก้วแล้วก็
อ่า
จากจังหวัด ทานโทษนะจากจังหวัดสระแก้วแล้วก็จากจังหวัดจันทบุรีบางส่วนนะครับเขาเขาสอยดาวนะฮะ
อ่าแก่งหางแมวมาทางเนี้ย อ่าก็โดนรอบรอบนี้หนักกว่ารอบสองรอบแรก
ครับรอบที่สามนี่หนักกว่ารอบรอบที่สอง
อ่า สองเมตรเลยฮะ
ใช่ใช่ฮะสองเมตรครับผม
คือตอนเนี้ยผมเห็นความช่วยเหลือเนี่ยแต่ก็เห็นมาจากทางทหารนะ มากที่สุดณขณะนี้
ใช่ใช่เพราะทหารนี่ ตาเหลือกกันไปหมดแล้วนะครับ
อ่าไข่ไข่เปียกเลยพี่
ใช่
ไอ้ทหารที่ไปช่วยทหารเป็นทหารบกหรือทหารเรือพี่
ทหารบกครับทหารบกครับจากพลรสอง
อ่าอ่า พลสอง
ครับผม
โอ้
มทบสิบสองครับผม
ครับครับก็ก็ต้องขอบคุณทหารนะฮะแล้วก็
ครับผมขอบคุณทหาร
ตอนนี้ปัญหาเรื่องการช่วยเหลือเนี่ยเข้าไปทั่วถึงไหมครับ
มีบางส่วนครับมีบางส่วนขึ้นอยู่กับผู้นำหมู่บ้านนะครับที่เห็นแก่ตัวนะฮะ
อ่า ใช่ เป็นทุกครั้ง
อ่าใช่ใช่ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะมีมีส่วนน้อยครับมีส่วนน้อยที่เห็นแก่ตัวแบบนี้นะครับ
อ่า
อ่าก็อยากจะฝากขอบคุณนะครับหน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับทั้ง
อ่าฮะ
จากจังหวัดอยุธยานะครับ
อ่า
อ่าแล้วก็จันทบุรีนะฮะระยองชลบุรีนะครับขอบคุณแทนชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
อ่า ตอนนี้เท่ากับว่าในภาคตะวันออกปราจีนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่หนักที่สุดถูกต้องไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าฮะปราจีนบุรีนี่เต็มเหนียวเลยนะ
อ่าครับเต็มเหนียวแล้วครับลดแล้วฮะลดแล้วฮะเมื่อวานนี้ลดลดแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าอีกประมาณสักสามสี่วันข้างหน้าน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติถ้าหากว่าไม่มีฝนตกลงมานะครับ
พี่ เขาเขา เอ๊ะแต่เท่าที่ทราบมาผมฟังจากรองนายกเสี่ยปอดเนี่ยเขาบอกว่า ให้ทนกันไปอีกสามอาทิตย์อะ เสี่ยปอดเขาบอกอย่างนั้นน่ะเขาบอกเอาอยู่
อืมนะฮะชาวบ้านเขาก็พากันบ่นนะฮะเสียปอดมาก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะทีหลังก็ไม่อย่ามาดีกว่า
ถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เสี่ยปอดเนี่ยมีการพนันไว้หน่อยหนึ่งเขาบอกถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเมื่อไหร่ละเสี่ยปอดผมก็บอกจะรอเตะเสี่ยปอดอยู่เนี่ย เพราะว่ามันไปที่ไหนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เลย
ใช่ใช่ เหมือน ครับ
โอ้ยวิชาการเยอะพี่
ใช่ใช่เพราะว่ามาเมื่อเมื่อวันก่อนนะฮะมาก่อกระสอบทรายสามกระสอบทีนี้
อ่า อ่า
ชาวบ้านเขาก็พากันว่าเอ๊ะแล้วเขาจะมาทำไมมาแบบนี้จะมาทำทำไมมาปิดตรงนั้นมากั้นตรงนี้
เออ มาแล้วก็นั่งฮอกลับ อืมก็เห็นเห็นว่าไปอย่างนี้เขาไปที่อมตะ
มัน น่ะ
นะเสร็จแล้วก็ไปบอกเลยผมกลับมาการันตีได้เลยถ้าอมตะน้ำเข้ามานี่ตัดลูกกระเดือกเลย ปรากฏว่า อมตะโดน พออมตะโดนปั๊บสิ่งที่ตัวเองเคยบอกว่าเอาอยู่เขาก็ไปโทษอะไรครับเออผมได้มอบนโยบายให้กับการนิคมอุตสาหกรรมไปแล้ว
นั่นแหละฮะ
อ่าเห็นไหมฮะทีนี้เข้าใจอย่างว่าเสี่ยปอดเนี่ยน่าให้ไปอยู่กับเสี่ยชวน เออต้องอยู่ด้วยกันนะเสี่ยปอดกับเสี่ยชวน
ครับชาวจังหวัดปราจีนก็อยากจะฝากบอกนะฮะว่าถ้าหากว่าใครไม่มีความจริงใจที่จะมาแก้ไขปัญหาน้ำในจังหวัดปราจีนเลยอย่ามาดีกว่านะครับ
ได้ ครับ ไม่ต้องมา ใช่ ช่วยเหลือกันแบบชาวบ้านชาวบ้านดีกว่านะสบายใจ
ใช่ใช่ใช่ฮะประเภทที่ว่ามาปิดตรงนู้นมากั้นตรงนี้ไม่ให้ท่วมคือว่าต้องท่วมตอนไหนนั้นจะท่วมแล้วต้องท่วมให้หมดนะครับ
โอ้ อ่า อ่ามันไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ชาวบ้านก็ ว่าวันนั้นผมฟังบทสัมภาษณ์ของไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ ไอ้กรมชลเนี่ยรองกรมชลกับไอ้ปภอ่ะเออเนื่องจากว่าดูจากสถานการณ์แล้วชาวบ้านไม่เดือดร้อน พี่ระหว่างที่มันพูดเนี่ยไม่เดือดร้อนแต่ภาพ
โอ้พี่ไม่เดือดร้อนเหรอ ไม่ได้คุณเดือดร้อนนะถามว่าทุกวันนี้คุณเข้าไปได้ไหมในตำบลประจันตคามในอำเภอเกาะไอ้ตำบลเกาะลอยตำบลบ้านหอยคุณเข้าไปได้ครับสองเมตร
เออ อ่า อ่าฮะ อ่า ไอพี่แล้วทางทางทางสระแก้วทางอรัญลงมายังน้ำยุบยัง
อ่ายุบแล้วครับยุบแล้วครับยุบแล้วฮะเพราะว่าน้ำน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็ยุบแล้วครับสูงสุดเมื่อวานนี้แล้วก็ยุบแล้วฮะ
อ่า อ่าตอนนี้ก็มาขัง มาขังอยู่ที่ประจันตคาม
ใช่ใช่ใช่เพราะคลอง คันคนกรมชลประทานเนี่ยมันแตกทั้งสองสองสองแห่งเลยครับ
อ่า ตอนเละเลยเต็มเหนียว
อ่าเละนะฮะผมก็ยังคิดกันอยู่ว่าจะมีปัญญาเข้าไปได้หรือเปล่าตำบลเกาะหอยตำบล
ไม่ปัญหาอีกครับพี่
บ้านหอยกับตำบลเกาะลอยเนี่ยฮะ
ผมก็จะถามอีกว่ารอบสี่มีสิทธิ์ไหม
อืมไม่น่าไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าฟ้ามันมันเปิดนะฮะอากาศมัน
เปิดแล้วใช่ไหมฮะ เออถ้างั้นก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับนะ
ครับผม
เอาพี่มีอะไรจะฝากฝากได้เลยครับ
อ๋อก็ฝากบอกฮะเมื่อวานนี้มี เขาเรียกอะไรนะพี่มันมีมันมีนักจัดรายการทางช่องหนึ่งนะฮะมาเมื่อวานนี้ที่ศรีมหาโพธิ์
ฮะ อ่า อ่ารู้ฮะรู้ไปลุยน้ำอยู่หน่อย
<laughs> ทีหลังอย่ามาทำแบบนี้นะครับคนจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเขาด่าคุณคุณจะรู้ไหม
อ๋อ เข้าใจครับ
คือทำให้การจราจรของเขาติดติดขัดเขาสามารถเขาไม่สามารถที่จะข้ามไป
อ่า
ทำงานทำการได้ในในเวลาที่มันจำกัดนะฮะ
อ่า ก็มันก็
ทีหลังก็จะทำแบบนี้ทำไมอีกนะครับ
พี่เขาก็ไปเขาไปพานทองมา ไปยืนอยู่ในน้ำครึ่งหน้าแข้ง
ครับ ครับผม
ได้ขอบคุณมากพี่
ครับผมครับขอบขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับครับก็ก็ขอบขอบคุณอย่างสูงครับนี่คือ เรื่องจริงๆในพื้นที่เขาบอกว่าไอ้คนที่เกี่ยวข้องนะที่พยายามเข้าไปเหมือนช่วยเหลือ แต่มองแล้วเนี่ยมันก็แค่ไปเหมือนกับไปซ้ำเติมเขา นะไม่ได้ช่วยเหลือเพื่อที่เข้าไปเพื่อที่จะให้เกิดกระแสว่าข้าเข้าไปเพื่อแก้ปัญหาแต่ไม่ใช่ครับเขาถามว่ามึงมาทำไม เขาถามอย่างนี้ครับมึงมาทำไม แล้วเขาก็ถามอีกว่า เงินของเก่าอยู่ไหน อ่าเขาถามมาสองเรื่องก่อนแล้วลูกพี่มึงหนีไปอยู่ประเทศไหนด้วยเขาฝากถามมาแบบนั้นนะครับหนึ่งก่อนสองผู้ที่เกี่ยวข้องมีหน้าที่ ดีแต่พูดแล้วครับก็สมควรที่จะต้องเอาคำคำนี้นะที่เคยใช้กับนายอภิสิทธิ์มาใช้กับ รองนายกกับผู้ที่เกี่ยวข้องในปัจจุบันว่า ดีแต่พูดมาทำไม นะครับแล้วช่วยจ่ายเขาจริงๆอย่าเรื่องมาก นะอย่าให้มีปัญหา ไม่น่าเชื่อครับน้ำท่วมครึ่งประเทศ นะกระแสข่าวเรื่องน้ำท่วมกับน้อยแต่ข่าวม็อบปัญญาอ่อน ข่าวแก้รัฐธรรมนูญ นะ ข่าวไอ้เรื่องไร้สาระกลับออกมามากกว่านี่คือสื่อวันนี้ที่ไม่ได้ออกมาพูดความจริง นะที่ประชาชนควรจะรู้นะครับถึงความเจ็บปวด นะถึงความเจ็บปวด วันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆเห็นแล้วเบื่อชิบหายนะผมเองไม่มีนอกไม่มีในกับใครผมบอกแล้วไง นะอะไรที่เป็นประโยชน์ก็เล่าให้ฟัง อันไหนที่ไม่ใช่ก็จะบอกไม่ใช่แล้วก็จะชี้ไปเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่อะแบบนี้ไม่จริงอะไม่เกี่ยวอะไม่ใช่ก็บอกกันไปเลยเอาขอบคุณมากพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันต่อ